กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะฮะสต็อปราดนะฮะ วันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน map ยมราช เวอร์ชัน2นะก็คล้ายๆกันหน่อยนะฮะหลังจาก EP ที่แล้วที่ เรานะได้ ทำการ cast ของ รังสิตดอนเมืองนะฮะ ไปนะฮะ ก็คิดว่าดีไหมก็โอเค แต่วันนี้นะ ก็เราก็จะมา cast อีกโหมดหนึ่งนะ นี่ผมมีแอดมินใช้ได้ หล่อเท่จริงๆ แต่เรายังไม่ใช้นะครับ นี่ให้เป็นบั๊กไปเลยนะครับ นี่ก็จะมีเสื้อให้ใส่เหมือนเดิมนะ อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปที่บ้านใหญ่แป๊บหนึ่งนะฮะ วิ่งไปเลยครับ วิ่งไปยาวๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะก็ขึ้นบ้านไปได้เลยครับ ปึ๊บเปิดประตู ปึ๊บมีบูมบอก กับ นี่นะเรนโบว์บินได้ ปิดห้องแป๊บหนึ่งฮะ อึ๊บ สำหรับแมปนี้นะถามว่ามีอะไรบ้างก็มีโมเดลรถไฟให้ทุกคนดูนะก็ หลังจาก EP ที่แล้วที่มีโมเดลรถไฟเหมือนกัน แต่เป็นโมเดลแค่2อันใช่ไหมล่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโมเดล ใหม่นะอันนี้ ขับไม่ได้นะจะเป็นโมเดลไว้ดูเฉยๆนะ นี่อะขึ้นโอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ ขึ้นไปนี่ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้คอนเทน ในส่วนตู้คอนเทนเนอร์นะฮะรฟท SRT นะฮะรฟทรถไฟไทยบทตไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่นะ ก็จะเป็นส่วนของตู้คอนเทนเนอร์นะหลากสีเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีพวกตู้พิเศษ ทำไมมันแคบจัง หัว GEA นะฮะ แล้วก็โมเดลนะฮะ ของขบวน GEK กับ SRT นะ เหมือนให้เราไป paint เองนะครับ นี่ก็จะเป็นของหัวรถจักรใหม่นะ ใหม่หรือเก่าไม่รู้ 2-3 ปีแล้วนะครับ อันนี้นะฮะ เป็นตู้นะ ก็สวยนะ สวยนะครับ ก็คนที่ paint ก็ paint มาสวยนะ เออ นี่อ่ะ ขึ้นไปเลยยาวๆนะครับ เออ หัวรถจักรนะฮะ ก็
ดูอยู่ค่ะ
จริงๆนะฮะ อันนี้นะครับก็มีใน map ทั่วไปก็มีนะ เออ ก็เป็นหัวซ้ำๆกันละ ตอนนี้เราจะกระวนมาที่เวทีอีกรอบหนึ่ง ทำไมเราตายก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เพื่อนเปิดเพลงก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ตายเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ ก็ไม่ได้ตาย ก็ไม่ได้เรื่องอะไรนะครับ คือไม่รู้ว่าตายเรื่องอะไร แล้วก็เพื่อนเราหายไปไหนก็ไม่รู้นะ ไปดูไปชมโมเดลนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนฮะ เออเพื่อนพูดถึงเรื่องอะไร เราไม่ค่อยรู้นะ ไปฮะ สวยดีนะแมปนี้ เป็นคล้ายๆยม คือครั้งที่แล้วเป็นดอนเมืองก็ใช้สะพานคนละอย่าง อันนี้เป็นถนน อันนั้นเป็นรถไฟฟ้าที่ยังสร้างไม่เสร็จ นี่อ่ะ มี เอาบูมบอกเหมือนเดิมไม่ต้องรีวิวละ ปิ้ว ปิ้ว ปิดประตู นี่ฮะ จำหัวรถจักรนี้ได้ไหมฮิตาชิ กับขบวนรถด่วนเนี่ย เออ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู เดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูนะ จำกันได้หรือยัง ฮะ เราก็มากั้นถนนเหมือนเดิมนะฮะ โอเคฮะ เพื่อนเขากำลังจะขับรถไฟนะ เดี๋ยวผมจะไปขับหัว GEA สักครู่หนึ่งนะฮะ GEA รอบนี้ไม่ใช่อันส้มแล้วนะ ของเรารอบนี้นะคะ จะเป็นแบบที่ดีกว่าเดิมนะ จะเป็นสีเหลือง 4548 นะ ก็เพ้นออกมาเหมือนนะ ไป เดี๋ยวครู่หนึ่ง โอ้ย ไม่ติด ผิดด้านวะนี่ ลุงขับจากด้านนู้น Wi-Fi ผมไม่ติดนะ ก็ขออภัยนะครับ ผมขอเข้าเกมใหม่นะ สักครู่นะฮะ แมปผมค้าง ไปครับ เราเพิ่งเข้าได้ฮะ เมื่อกี้เซิร์ฟค้างนะครับ เมื่อกี้เซิร์ฟไม่ติดนะ เออ โทษที นี่ผมเป็นแอดมินนะ เออ แอดมิน รีวิวไปกี่รอบแล้วเนี่ย เออ มาเดี๋ยวเราครับ ใช้คำสั่งแอดมินสักครู่หนึ่งนะฮะ เออ เราก็ขี้เกียจใช้ฮะ หรือใช้แล้วติดบั๊กอีก ผมไม่ชอบนะ เพื่อนนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้เพื่อนไปเอารถไฟแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอสักครู่ ไปครับ ตอนนี้เราก็มาต่อกันได้เลยนะฮะ ผมได้บอกเพื่อนไปแล้วนะครับ ไป เพื่อนพิมพ์ไรนี่ ไม้กั้น โอเคฮะ เพื่อนเขาอยากคุมไม้กั้นเราก็ให้เพื่อนนะ ไม่ได้ว่าอะไรเลย เราจะเอาไม้กั้นลงนะ เหมือนจริงมากเลย อันที่สอง ไม่ครับ เอาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คือเกิดอะไรขึ้นนะ เน็ตก็ไม่ได้ค้างอะ เออ งงจัด เมื่อเขาขับรถไฟได้เราก็ให้เพื่อนขับไปนะ เราจะไปขับหัว GEA นะครับทุกคน นี่หัวเหลือง นี่อะ เพื่อนเร่งใช่ไหม เพื่อนเร่งเราก็เร่ง ไปเลย ถ้ารถมาบอกด้วย <laughs> โอ้โห คือตอนเนี้ย GK ผมพังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะได้มาบอกด้วย ครับผม จะได้ปิดไม้กั้น ก็เพื่อนปิดแล้วอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เราบอกเพื่อนก่อนนะครับ มาแล้ว เออ เพื่อนก็ถามตลอดเลย เออ เดินแบบแมนๆนะครับ เออ ไม่ขึ้น คุมไม้กั้น ขึ้นแล้ว ตบมือ แปะแปะแปะ นี่ฮะ เออ ยังโหด รถไฟปู่เป็นอะไรไม่ได้เหลือ ทำไม แต่ละ ก็จะบอกให้นะครับว่าเซิร์ฟบั๊กนะ ขอเวลาแป๊บนึง เอาไงครับทุกคน ผมลืมอัดครับทุกคน โทษที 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 รถไฟคุณปู่แล้วครับ ค้างไว้แล้วครับ โอ้โห ยังทันได้ใช้งานจริงเลย พังละ เราต้องทำอย่างนี้ครับ ให้ขบวนรถล้อเนี่ย ออกไปครับ คือถ้าเราดันได้นี่เราดันเร็วนะ เออ เล่นแบบนี้ โอเคครับ แมปสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้ รถไฟค้าง